คือเช้านี้ตื่นมากับข่าวที่แบบรู้สึกว่าโศกเศร้าจริงๆนะคือข่าวไฟไหม้แบบ ไอ้ไฟไหม้ จตุจักรอะที่เป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงอะแค่รู้สึกว่าแบบเชี่ยแม่งทุกชีวิตแม่งมีคุณค่าจริงๆนะเว้ยคือไฟไหม้ใช่ปะแล้วมึงคิดดูดิว่าแบบ มันไม่สามารถออกมาได้อะสัตว์มันไม่สามารถออกมาได้แล้วมันเหมือนมันติดคุกอยู่อะ แล้วคือโดนทั้งไฟทั้งแบบควันต่างๆขนาดคนที่เขาแบบอยู่ดูแลตรงนั้นน่ะ เขายังต้องปีนออกมาแบบหนีตายอะแต่คือลองจินตนาการพวกนางที่แบบอยู่ในกรงคือไม่ได้แบบอินกับสัตว์ขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่า เฮ้ยคือมันแบบ คือมันอยู่ในกรงอะ feel มันอยู่ในกรงแล้วคือควันด้วยไฟด้วยแล้วออกไม่ได้ด้วยคือ มึงไม่สับมึงตะเกียกตะกายได้แค่นั้นน่ะ แล้วคือ วอดหมดเลยแม่ก็คือแบบ ไปหมดเลยคือ กี่ล็อกอะ100 กว่าล็อกป่ะ คือไปหมดเลยแล้วก็คือแบบ อันนี้คือพูดถึงสัตว์สงสารสัตว์นะสงสารคนอีกเธอคิดว่าเจ้าของเขาจะสูญเสียเท่าไหร่อะเจ้าของเขาต้องแบบสูญเสียแบบ คือแบบ การขายอะคือสัตว์อะมันก็ต้นทุนนะฉันว่ามันก็ต้องมาแบบ มันก็ต้องมาแพงอะไหนจะแบบค่าเลี้ยงดูค่ากินค่าอะไรต่างๆที่แบบกว่าสัตว์ตัวนึงจะแบบมีคนมาเลี้ยงมีคนมาแบบมาซื้ออะ แล้วคือฉันว่าประกันมันคงไม่ cover สิ่งนั้นแน่ๆ คือ เราคือจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ในยุคที่เศรษฐกิจ เป็นแบบเนี้ยนึกออกปะ กำลังซื้อคนซื้อต่างๆคือทั้งคนทั้งสัตว์อ่ะฉันว่างานนี้คือตุยพร้อมกันคือมืดแปดด้านไม่รู้จะยังไงคือสัตว์ก็คือไปแล้วแหละสัตว์อะไปแล้วแต่คนอ่ะ คนที่อยู่คนที่ต้องรันต่ออ่ะ ก็น่าสงสารเขานะ แล้วคือการเยียวยาก็คือว่าการเยียวยาคือ ล็อกละ 10,000 บาทค่ะ มันเป็นแบบเหมือนที่ของการรถไฟเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะคือ ล็อกละ 10,000 บาทคือ ฉันเชื่อว่าค่าล็อกอ่ะ น่าจะแพงกว่านั้นเยอะมากแบบ เพราะว่าจตุจักรอะเนาะถ้าเธอเคยไปเดินอ่ะไอโซนสัตว์เลี้ยงอ่ะ จริงๆมันก็น่ารักนะ มันก็จะมีแบบสัตว์ exotic สัตว์มีปลามีแบบทุกสิ่งอย่างแต่บางคือประเด็นคือวอดวะวอดคือมันพอมันไปปุ๊บมันไปกันพร้อมกันไวมากแล้วติดกันแบบ สุดๆสงสารเห็นภาพแล้วแบบ แบบมันอยู่ในกรงอ่ะคือบางตัวมันก็รอดนะแต่แบบ คือแม่งอยู่ในกรงแล้วมันออกไม่ได้อ่ะก็คือเหมือน สมมติว่าถ้าเราติดคุกอ่ะ ถ้าเราติดคุกอยู่อ่ะแล้วเราแบบไฟไหม้อ่ะ ก็คือ feel นั้นน่ะ มันออกไม่ได้อ่ะแม่ เจ้าของธุรกิจต่างๆ ก็คือซึม งานนี้ต้องซึมแน่ๆ เพราะว่ามันเสียหายหลายบาทหลายบาทอะเรารู้อยู่แล้วว่า สัตว์อะกว่ามันอย่างที่บอกอะกว่าจะขายได้อะมันก็ต้องกิน มันก็ต้องประคบประหงมมันกว่ามันจะ ไปอยู่ในบ้านของใครใครใครที่มาซื้ออะไรอย่างเงี้ย อ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ พวกเธอคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง คือมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริง ๆ นะ คือนี่ขนาดไม่ได้เป็นแบบโอ้ยรักสัตว์ขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่า เชี่ยมันหนีไม่ได้อะเอาถ้ามันหนีได้มันยังแบบดูวาไรตี้ นึกออกปะคือถ้ามันหนีได้ มันยังแบบ มันยังดูวาไรตี้แบบว่าเหมือนแบบ สัตว์แบบหนีตายบุกเมืองหลวงอะไรกระจัดกระจาย แต่แม่ง มันหนีบ่ได้ คือเจ้าของช็อก